กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball Channel กับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ
The channel and you won't miss the next contest. Modern Warships out.
Enjoy.
เนี่ยพี่
มา
คุณอยู่ชื่อไทยแหละ
โอ้โห เรือบรรทุกเครื่องบินทั้งนั้นเลย Say hi
พี่ครับเด็กข้างหน้าตอนไหนครับ
กุมภมีนาครับ
มีงานวันที่หนึ่ง
ยิงไป ใส่ไปใส่ไป
วันที่หนึ่ง
ไม่รู้ครับ ต้องรอเขาสรุป
ได้ครับพี่ ที่หนึ่ง
ไปแม่งเก็บ missile หมดเลย ถ้าเป็นพี่พี่จะวิ่งเข้ามาหา เค ดี เอ็กซ์ ก่อนเลยนะ
เอาแล้วพี่
หายแล้ว ซ้ายขวาหน้าหลัง โอ้ เออ เออ แสนหนึ่งชุดหนึ่ง
แม่โทษเล่นให้ด้วยความหวังดี
เอาแล้ว สตอมรีบจัดการเลย สวย
ดูพิจารณาดู
อืม เกือบตายแล้วไหมล่ะ
เมือง
ตายแล้ว
นะฮะกำลังมุดไปเอา
เหินแห่ตายแล้วนะ
เรือดำน้ำซ้ายอ่ะ อย่าลืมจัดการนะ
ใช่เห็นเห็นแล้วเดี๋ยวผมไปเก็บไอ้นี่ให้ก่อนขวาขวามันยิงเพื่อนอยู่
ขวาไว้รีแอคฟรีเลย
ใช่ใช่มันยิงเพื่อนเราฟรีอยู่พี่ ผมมาละ
ผมเชียร์
ไม่เห็น bomber ไม่เห็นเรือบรรทุกเครื่องบินมันเลยว่ะ
ฮัลโหลพี่ฝากเรือนะฝั่ง
อยู่กลางพี่อยู่กลางอยู่กลางหลังเสา
เออเข้าใจอยู่ฝั่ง
ข้าววารีแอคอยู่ ไปไม่ได้ละ ฝากด้วยที่เหลือ โอ้โห ชิปแล้ว ชิปหายละ บนหัวพี่
เรือน้ำมาเอาผมอะไอ้น้องโอมพี่ฝากด้วยน้องโอมพี่ฝากเรือน้ำซ้ายมือพี่หน่อย
ดีพี่ดี
เฮ้ย
พี่ยิงยิงพี่มึงอะ
เรือบรรทุกเครื่องบิน เอ้า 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 เรือบรรทุกเครื่องบินมันบั๊ก
อ้าว
เครื่องบินหมุนได้
อ้าวไปคิดตรงนี้สิ
เห็นเรือบรรทุกเครื่องบินมาแล้ว สตอมด้วย โอ้โห อันตรายเนี่ย
พี่พี่มันแซงแล้วได้เลย
ซ้ำซ้ำอยู่
ใหญ่เลยบินใหญ่ไปแล้ว
สวย
ตาย
ฝากเรือดำน้ำด้วย
มันจะมาเอาผมมาดิ
กำลังกำลังยิงกันอยู่พี่กำลังยิงกันอยู่
แม่เดี๋ยวให้ อุ้ยมึงดูเลือดกูนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
รอดได้ไงวะ
เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์ไปช่วย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ไม่มา
อ่าไม่ทันแล้ว
อู้เกือบตาย
พอเล่นทีม damage ไม่เคยขึ้นล้านเลยว่ะ
แต่มันจะนานเกินไปนะจะทัก
มา
อืม
อีกสองตาพี่เบิร์ดไม่ไหวละ คลิปไม่ทำแล้ว ง่วง
เหมือนมันเขียนโซเจียที่มึงแบบ
โอ้ยป้อมคืนพี่หนักไปหน่อย
ยาออก
เอ้ยลือเผลอเอาฮอปล่อยอีกแล้ว จะ stealth ได้ไหมเนี่ย bomber bomber
ไม่งงไอ้สี่
จะล่อฟอร์ดจะล่อฟอร์ด
อืมแค่สองลำเลย อยู่ซ้ายหมด
ใช่อยู่ซ้ายหมดแล้วพี่กำลังจะแตก เพราะเครื่องบินเหมือนเหมือนจะเล่นพี่ มันจะรู้ไหมว่าเรือมันกำลังจะแซง มัวแต่มัวแต่บินหัวบนหัวพี่เนี่ย
ผมโดนหนักเลยนะพี่ตอนนี้
เรียบร้อยเสร็จพี่หนึ่ง
ไรเดอร์เลยเอ้ย ไรเดอร์บวกแล้วนะมันบวกแล้วนะ
พี่ขวาอยู่
อ๋อ
ไรเดอร์บวกแบบพี่แล้ว
เราจะได้คันเดียวเรียบร้อยแล้วล่ะพี่
เรียบ สวยสวยมันตาย
สวย
ผมมากครับครับผมมากครับ thank you มาก ไม่ช่วยนี่พี่ตายแล้ว เดี๋ยวกระสุนสี่ลำเลย ไม่ช่วยช่วย
เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ โถ่เอ้ย
อุ้ยทำขึ้นล้านแล้วได้คลิปแล้ว
ขึ้นสักที ได้คลิปเลยล่ะ ล้านเดียว <laughs>